คำว่า เมนส์ ที่คนไทยใช้เรียกประจำเดือน คำนี้มาจากอะไร เมนส์ คำนี้ไม่ได้มาจากคำว่า men ที่แปลว่าผู้ชายหลายคน แต่ออกเสียงคล้ายๆกัน เมนส์ คำนี้มาจากคำว่า menstruation ที่แปลว่าประจำเดือนค่ะ คำศัพท์ที่น่ารู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในผู้หญิง เช่น ovary ที่แปลว่ารังไข่ fallopian tube แปลว่าท่อนำไข่ uterus แปลว่าหมดลูก อวัยวะพวกนี้สำคัญมากกับผู้หญิงเรานะคะ เราอาจป่วยโดยไม่รู้ตัวได้ วันนี้โรซี่เลยมาตรวจกับโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ ที่นี่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลทุกขั้นตอน มีเครื่องตรวจที่ทันสมัยช่วยให้เห็นผลได้ชัดเจน ไม่ต้องกลัวการตรวจภายในเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะด้วยวิธีการตรวจ Liquid Based Pap Smear ร่วมกับ HPV DNA ไวรัสนะคะ เราก็คือจะใช้อุปกรณ์ตรวจภายในแบบปกตินะคะแต่ว่าจะเป็นการตรวจที่ละเอียดขึ้นตรงที่เราสามารถระบุสายพันธุ์นะคะของการติดเชื้อตัว HPV ที่เราเชื่อว่าเป็นสาเหตุหลักของมะเร็งปากมดลูกนะคะร่วมกับทำให้เราสามารถทราบเซลล์ผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะก่อนเป็นมะเร็งค่ะ ถัดมาเป็นการตรวจอัลตราซาวน์นะคะ การตรวจ Transvaginal Ultrasound ก็คือการใส่เครื่องมือนะคะ ไปทางช่องคลอดนะคะ ตรวจดูโครงสร้างแล้วก็ความผิดปกติของตัวมดลูกนะคะ ท่อนำไข่ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ตัวรังไข่ค่ะ ว่ามีความผิดปกติทางโครงสร้างแบบใดค่ะ การตรวจอัลตราซาวน์เนี่ยเป็นวิธีการตรวจที่ละเอียดนะคะ สามารถทราบผลได้ทันทีค่ะ การตรวจข้างต้นนะคะ เหมาะกับใครบ้างค่ะ ข้อที่1เลยก็คือเหมาะกับในสตรีที่มีเลือดออกผิดปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนมามากนะคะ หรือว่าเลือดออกผิดปกติในช่วงที่ไม่ใช่รอบประจำเดือนค่ะ กลุ่มที่2ก็คือในกลุ่มคนที่มีอาการปวดท้องน้อยนะคะ ปวดท้องน้อยที่สัมพันธ์กับรอบประจำเดือน หรือว่าไม่สัมพันธ์กับรอบประจำเดือนก็ได้ค่ะ ในคนกลุ่มที่3นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เข้าข่ายผู้มีบุตรยากค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีอาการผิดปกติเลยค่ะ แต่ว่าเราควรจำเป็นจะต้องมาตรวจคัดกรองไหมค่ะ ก็แนะนำนะคะสำหรับผู้หญิงทุกๆคนที่อายุระหว่าง 25-30 ปีหรือเกินนี้ค่ะ ก็แนะนำให้มาตรวจภายในนะคะ ตรวจมะเร็งปากมดลูกร่วมกับการทำอัลตราซาวน์นะคะ เพื่อทราบความผิดปกติทางโครงสร้าง จะได้สามารถพบความผิดปกติตั้งแต่ยังไม่เป็นโรคค่ะ